ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีพามาดูดีปลีค่ะ ที่เราเห็นอยู่นี้ไม่ใช่ดีไม่ใช่ ต้นพลูนะคะ แต่ว่าเป็นดีปลี ลักษณะของเขาคล้ายคล้ายพลูแต่ว่าใบไม่ใช่นะคะ การเลื้อยนะคะ เหมือนพลูเลยนะคะ ถ้าเราปลูกใส่ต้นไม้เนี่ยก็จะเลื้อยขึ้นบนต้นไม้ยิ่งสูงเท่าไหร่ก็จะเลื้อยขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ตรงต้นนี้นะคะ บีปีบีตรี สำหรับตรง ดีปลีตรงนี้นะคะ สวยงามมากนะคะ เพราะว่าปลูกใกล้ๆบริเวณน้ำ นะคะ ตรงนี้นะคะ
ไปเอาน้ำก่อน
การปลูกดูแลก็ไม่ได้ยากเลยนะคะเนี่ยปลูกง่ายมากนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีจะพามาเพาะชำสมุนไพรที่ชื่อว่าดีปลีค่ะ กระถางนี้ ก็เติบโตโดยการเพาะชำเหมือนกันนะคะพี่ตีก็เด็ดมาเพาะชำใส่กระถางใหญ่ไว้นะคะ แล้วเขาก็ขยายนะคะ ตัวชุดกระถางนี้อายุอยู่ประมาณห้า สี่หรือห้าเดือนแล้วอะค่ะ จริงๆเขาจะสวยกว่านี้นะคะ ถ้าไม่โดนเป็ดไก่ มาเหยียบย่ำนะคะ ก่อนหน้านั้นเขาจะมีดอกแล้วก็มีออกลูกด้วยนะคะ เสียดายนะคะที่ไม่ได้ให้น้องๆเพื่อนๆได้เห็น แต่ว่าพี่ตีจะ ใส่รูปภาพนะคะ ประกอบไปด้วยละกันนะคะ ว่าหน้าตาของอผลของดีปลีเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะมาเริ่มทำการเพาะชำเลยดีกว่านะคะ แล้วก็จะพูดในเรื่องของสรรพคุณแล้วก็ประโยชน์ของดีปลีด้วยนะคะ เริ่มแรกนะคะ ดีปลีที่พี่ตีเลือกเนี่ยก็จะเป็น เลือกกิ่งแก่เลยนะคะ ซึ่งเขาพร้อมที่จะขยายพันธุ์มากๆเลยนะคะ พี่ตีจะทำการตัด ตัดแล้วก็เลือกกิ่งนะคะ พี่ตีจะเลือกกิ่งแก่ลักษณะแบบนี้เลยนะคะ นี่คือกิ่งแก่ที่พี่ตีเลือกมานะคะ ตัดมาแล้วนะคะ จริงๆกิ่งนี้เขาก็พร้อมที่จะขยายพันธุ์แล้วนะคะ ลักษณะของเขานะคะ ตรงบริเวณนี้เขาจะเกิดรากแล้วนะคะ ตรงข้อตาต่างๆ ตรงจุดนี้นะคะ ก็กิ่งนี้นะพี่ตีก็จะแยกได้ประมาณ ได้อยู่ที่ถึงสามถุงเลยนะคะ ซึ่งพี่ตีได้เตรียมถุงเพาะชำไว้แล้วนะคะ นี่คือถุงเพาะ ถุงนี้พี่ตี เลือกมาอยู่ที่ขนาดประมาณ สองคูณสี่นะคะ ส่วนดินก็จะเป็นดินปรุงทั่วไปนะคะ ถุงถุงของพี่ตีถุงนี้ก็จะมีส่วนผสมของมูลไส้เดือนแล้วก็ขี้วัวนะคะ แกบดำนะคะ แล้วก็ จะมีของขุยมะพร้าวด้วยนิดหน่อยนะคะ พี่ตีจะทำการแยกเลยแล้วกันนะคะ อย่างช่อนี้พี่ตีก็จะตัดเลย ค่ะ อันนี้ พี่ตีก็จะได้ชำ ทั้งหมดสามถุงนะ ในในกิ่งนี้นะคะ วิธีการปักชำนะคะ เราจะต้องเสียบให้ บริเวณข้อตาเนี่ยให้ ให้ลงไปประมาณสักอย่างตรงนี้ก็ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ถุงเพาะชำนะคะ เราจะต้องเสียบลงไปเลยนะคะ ดินปรุงเนี่ยจะมีความชื้นอยู่แล้วนะคะพี่ตี ได้ใส่น้ำลงไปพรมน้ำไว้ไว้แล้วนะคะ ให้มีความชื้นพร้อมที่จะปักชำนะคะ เนี่ยค่ะ วิธีการชำก็ไม่ได้ยากนะคะ เหมือนการ ชำ สมุนไพรอื่นๆนะคะ ก็เสียบลงไปได้เลยนะคะ ที่สำคัญก็คือตรงข้อตาเนี่ยให้เขา อยู่ใต้ดินนะคะ ดินเพาะนะคะ เพราะว่ารากของเขานะคะจะออกบริเวณข้อตานะคะ อย่างนี้นะคะ พี่ตีก็จะเพิ่มดินลงไปอีกนิดนึง ค่ะ ลงไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ทำการรดน้ำนะคะ ตั้งไว้ในบริเวณที่ ร่มก่อนนะคะ ดีปลีนะคะ เท่าที่พี่ตีสังเกตแล้วก็เคยชำใส่กระถางใหญ่ ตัวนี้นะคะ กว่าเขาจะออกรากเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เกือบสามสิบวันเลยนะคะ เพื่อความมั่นใจนะคะพี่ตีจะทิ้งไว้นะคะรดน้ำเช้าเย็นแล้วก็ไว้ในบริเวณร่มเนี่ยประมาณสี่สิบห้าวันนะคะ หรือไม่ก็สองเดือนไปเลยก็ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ รากของเขาก็จะออกเป็นสีน้ำตาล เราก็สามารถย้ายลงไปปลูกในดินนะคะ ดีปลีเนี่ยเขาจะ อ่าเป็นเป็นสมุนไพรไม้เลื้อยค่ะ เขาจะสามารถ เลื้อยขึ้นบริเวณต้นไม้ได้นะคะ การปลูกก็ นอกจากถ้าเราไม่ได้ปลูกใส่ต้นไม้เนี่ยเราก็จะต้องทำเสาหลักให้เขานะคะทำเสาหลักใหญ่เขาก็จะพันรอบนะคะ รอบแล้วก็ทึบนะคะ บริเวณสูงเสาหลักสูงใหญ่ขนาดไหนเขาก็จะพันรอบเอ่อทึบ ได้ขนาดเท่านั้นเลยนะคะ ซึ่งพี่ตีก็มีคลิปแล้วก็รูป ที่เขาขยายพันธุ์แล้วก็ปลูกใส่เสาหลัก สวยงามมากนะคะ เดี๋ยวพี่ตีท้ายคลิปเนี่ยพี่ตีก็จะใส่รูป ตัวอย่างที่ปลูกไว้ให้ดูด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวพี่ตีจะทำการเพาะชำทั้งหมดห้าถุงนะคะ ซึ่งพี่ตีก็จะต้องมีการตัดเพิ่มนะคะ เดี๋ยวถุงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่ตีก็จะเอาตั้งไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ทำการ เพาะชำเพิ่มอีกก่อน ดีปลีนะคะ เขาเป็นสมุนไพรที่ดีมากๆอีกชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งแผนของพี่ตีเนี่ย มีแผนไว้ว่าจะปลูกไว้เพื่อขยายพันธุ์ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างอันนี้ จริงๆก็แยกได้อีกนะ แต่ว่าพี่ตีจะเอาใส่ในถุงเดียวกัน แบบนี้เลยนะคะ ก็ใช้แรงกดนิดนึงนะคะ ให้อย่าลืมนะคะสำคัญเลยนะคะ ให้ข้อตาเขาจมอยู่ในถุงในในดินด้วยนะคะ เพราะว่ารากของเขาจะออกบริเวณข้อตานะคะ แบบนี้นะคะ เรื่องของการใส่ปุ๋ยอย่างกระถางนี้ก่อนหน้านั้นนะพี่ตีดูแลเขาแบบ ปุ๋ยที่พี่ตีใช้เนี่ยก็จะเป็นมูลไส้เดือนแล้วแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงช่วยในการฉีดพ่นด้วยนะคะ เดือนหนึ่งพี่ตีก็จะฉีดพ่นอยู่ประมาณ สองถึงสามครั้งขึ้นอยู่กับเวลาว่าเรามีเวลาว่างมากแค่ไหนนะคะ แต่ที่สำคัญก็คือน้ำนะคะ เราต้อง ลดให้เขาอยู่เรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างอันนี้นะคะ พี่ตีก็จะปัก เนี่ยค่ะ รากของเขาก็จะออกบริเวณตรงนี้ค่ะ สังเกตนะคะ ตามข้อตา ค่ะหลังจากที่พี่ตีทำการเพาะชำใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการรดน้ำนะคะ สรรพคุณและประโยชน์ของดีปลีนะคะ ดีปลีสามารถช่วยรักษาแก้พิษงูค่ะ ช่วยขับเสมหะนะคะ ช่วยลดอาการคันคอค่ะ ช่วยลดอาการไอนะคะ ช่วยลดไข้หวัดค่ะ แก้อาการปวดฟันค่ะ แก้พิษอัมพฤกษ์อัมพาตค่ะ แก้อาการปวดเมื่อยนะคะ แก้เส้นเอ็นตึงรั้งนะคะ แก้ท้องร่วง ช่วยลดขับลมในลำไส้และระบบทางเดินอาหารค่ะ แก้อาการจุกเสียดแน่นท้องค่ะ ท้องอืดท้องเฟ้อก็ช่วยได้นะคะ แก้อาการคลื่นไส้อาเจียนค่ะ แก้หอบหืดค่ะ แก้อาการริดสีดวงค่ะ เป็นลมวิงเวียนศีรษะก็ช่วยได้นะคะ สรรพคุณยังมีอีกเยอะนะคะสำหรับดีปลีค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีก็พามาเพาะชำดีปลีนะคะ ซึ่งพี่ตีได้ทำการเพาะชำไว้ทั้งหมดห้ากระถางนะคะ ส่วนกระถางนี้ก็ถุงนี้นะคะพี่ตีก็มาให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะว่าหลังจากที่เราเพาะชำเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องทำยังไงดูแลยังไงนะคะ จริงๆแล้วไม่ยากเลยนะคะ สำคัญนะคะย้ำเลยนะคะ บริเวณข้อตาต้องเอ่อกดลงไปให้จมดินถุงเพาะนะคะ เพราะว่ารากของเขาจะออกตรงบริเวณข้อตาเลยนะคะ ดีปลีเขาจะเป็นอ่าเป็นไม้เลื้อยนะคะ เป็นเถานะคะ เขาจะเลื้อยขึ้นบริเวณต้นไม้หรือไม่ก็เราก็ควรที่จะทำไม่ก็ทำเสาหลักให้กับเขานะคะ เขาจะเลื้อยขึ้นเป็นพุ่มเต็มเลยนะคะ เมื่อสมบูรณ์ดีเนี่ยเขาก็จะมีดอกให้เรานะคะ ดีปลีมีสรรพคุณทั้งตั้งแต่รากนะคะ ใบเถาดอกเมล็ดของเขานะคะ เป็นประโยชน์สมุนไพรทั้งหมดเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบแล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับน้องๆเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะ ก็ลองทำดูนะคะ การเพาะชำแล้วก็ขยายพันธุ์ไม่ได้ยากเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้พี่ตีก็ขอจบคลิปก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวจะไปทำการเพาะชำเพิ่มอีกสักห้าถุงรวมทั้งหมดวันนี้พี่ตีจะทำไว้ทั้งหมดสิบถุงนะคะ ก็สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะพี่ตีก็ฝากให้กดติดตามค่ะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่พี่ตีจะอัปโหลดเกี่ยวกับเกษตร แล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับสมุนไพรนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ